สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะป๋อมสิพามาเบิงเศษอาหารที่เหลือจากงัวกิน อ่า มันจะเป็นเศษอาหารที่มีรากหญ้าปนแล้วก็หญ้าอื่นๆที่มีดินมีหยังเวลาเฮาตัดมาบางเทื่อเฮาก็มาหอบให้งัวเลยนะคะ มันจะมีเศษหญ้าเป็นท่อนสั้นๆสิบเส้นสาม ยี่สิบเส้นนะคะ สิ่งนี้มีประโยชน์ค่ะ ป๋อมสิพาปลูกแบบบ่ต้องไถเลยค่ะ เอาไปปูพื้นเลยหญ้าเกิดนะคะ เป็นที่ดอนที่โดยที่บ่ได้รดน้ำเลยนะคะ หน้าฝนแบบนี้ปลูกสบายค่ะ พื้นที่คันแท่นาอีหยังต่างๆที่เหลือจากคอกเฮานี่เอาไปโรยคันแท่นาเลยค่ะเฮาจะได้คันแท่นาหญ้าในเฮาสิได้แปลงหญ้าในอยู่ที่สวนของเฮาข้างคอกงัวเป็นสวนหญ้าในแบบบ่ต้องไถเลยค่ะ พี่น้องไปเบิ่งกันเลย หลังจากที่เฮาเอาหญ้ามาให้งัวแล้วค่ะ หลังจากที่เฮาเอาหญ้ามาให้งัวแล้ว มันจะมีเศษหญ้าสันๆแนวนี้ค่ะ แบบนี้นี่สันๆแนวนี้งัวมันจะบ่กินอีกนะคะอ่ามันมันเหลือกินมันมันก็จะบ่ค่อยกินละเพราะว่ามันเป็นเศษดำๆจังซี่มันบ่ค่อยกินเฮาเฮ็ดแนวใดป๋อมสิพาไปเบิ่งหลังจากที่เพิ่นกินกินดีแฮงนะคะ เวลากินเขาก็จะกินถ้าถ้าหญ้าอายุสี่สิบห้ามื้อขึ้นไป มันจะเหลือเศษหญ้าแนวนี้ค่ะ เพราะว่ายังเถื่อเฮาเอามาแต่ว่าหญ้าสามสิบมื้อนี่งัวกินบ่เหลือบ่บ่เหลือเศษเลยเด้อค่ะ แต่ว่าหญ้าป๋อมนี่มีหลายแปลงผมก็เลยเหลือเศษหญ้าผมก็เลยเอาแนวไอเดียให้ลูกค้าที่เอาไปปลูกหญ้าหลายๆแล้วล่ะที่นี่เฮ็ดจังไดมายามมื้อแลงมากวาดออกจากห้างแล้วมันเหลือเฮ็ดจังไดวิธีการนะคะ ป๋อมเฮ็ดแนวนี้เด้อค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งละกะมื้อนี้ป๋อมสิพาเฮ็ดสวนหญ้าหลังคอกงัวป๋อมโดยที่บ่ต้องไถแล้วก็มีหญ้าธรรมชาติเต็มเลยแต่ว่าบ่ได้สนใจตอนนี้ก็คือจะให้พี่น้องเฮามาเบิ่งแนวทางไอเดียว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ หลังจากที่เหลือจากเศษหญ้าแล้วเนี่ยป๋อมจะเอาใส่รถเข็นมากองไว้จังซี่นะคะ เพื่อให้หญ้ามันออกรากค่ะผมกองไว้จังซี่เพิ่นก็บ่มาวุ่นวายกับกองหญ้าป๋อมได้มื้อเมื่อวานนี้ป๋อมให้กินหญ้าหลายแล้วมันมีฝนมันก็เลื่อนเหลือเหลือเศษแบบใดมันจะปนกับฟางหน่อยนึงเพราะว่าเวลาเอาออกเฮาก็กวาดแปรงบ่เกลี้ยงนะคะ มันจะเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้เนาะ ท่อนเล็กๆแนวนี้กองไว้จังซี่นะ ป๋อมจะเฮ็ดเอาเป็นท่อนพันธุ์ไปขยายต่อจ้ะเอาเป็นท่อนพันธุ์ไปปลูกต่อค่ะ ไปโรยเลย ผู้ใดที่มีคันแท่นาหญ้าธรรมชาติหลายหญ้าคาหลายหลายเอาไปปลูกเลยค่ะ ช่วงนี้เอาไปกองไว้ซื่อๆก็เกิดงอกรากขึ้นเต็มเลยนะคะ และอันนี้คือเอาออกมื้อวานนี่มื้ออ่าป๋อมสิใส่รถเข็นเนาะมีอีกกองนึงที่ป๋อมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าป๋อมว่าสิเอาไปเป็นท่อนพันธุ์อ่ะป๋อมจะปลูกไว้ข้างหลังบ้านนะคะผลปรากฏว่ามันเกิดฮากเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ออกรากเหมือนเฮาบ่มไว้นี่ค่ะ ผมบ่ได้บ่ได้ไปเอาหยังคุ้มด้วยค่ะเอากองไว้ในโฮมอันนี้คือคือวิธีการนะคะนี่เห็นบ่ นี่ ออกรากเต็มเลยค่ะนี่ เป็นท่อนพันธุ์แบบดีค่ะแบบนี้ ถ้าพี่น้องอ่า บ่ต้องใส่สอบยากเด้อค่ะเอากองไว้จังซี่เลยแล้วก็เอาใส่รถไปเลยเนี่ยค่ะเห็นบ่ง่ายแห้งนี่ อ่าออกรากแบบนี้ เดี๋ยวป๋อมจะ เอาขึ้นรถไปปลูกค่ะ ที่เอากองไว้มันจะเกิดแนวนี้ออกรากแนวนี้เลยค่ะ แบบหนาๆแนวนี้เลยค่ะแบบนี้เลย นี่ เห็นไหมคะแบบหนา แล้วก็ออกหากแบบดีเอาไปปลูกค่ะผมจะเอาไปปลูกตอนนี้ล่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ แต่ว่าเป็นยามากกระไดค่ะแต่ว่าต้องโรยเกลือถ้างัวงัวผมนี่กินอยู่ ถ้ามันหิวแต่ว่าผมจะเอาไปปลูกผมบ่ให้มันกินนะคะเห็นบ่คะ ค่ะวิธีการก็คือเอาท่อนพันธุ์มาค่ะแบบนี้กองไว้ที่เป็นเศษเศษเศษไอ้ท่อนพันธุ์นะจ๊ะ ที่เป็นเศษท่อนพันธุ์ที่เหลือจากคอกงัวนะคะนี่บ่ได้ทิ่มได้จ้ะ นี่ซุ่มนี่คือคือเอาออกมือคืนนี่ค่ะเนี่ยนี่ มันเป็นหญ้าที่ซุ่มๆแน่ละกะเหลือเศษงัวที่กินผมสิเอามาปลูกหลังคอกงัว โดยวิธีการก็คือเป็นพื้นที่ดินเรียบแนวนี่ค่ะบ่ได้ไถบ่ได้หยังเลยผมสิปูพื้นไปซื่อๆแนวนี้ค่ะโรยซื่อๆแม่นมีหญ้าธรรมชาติก็สร้างผมก็สิโรยไปเลยค่ะ โรยไปเลยเพราะว่าอ่าตอนนี้ฝนกำลังเล็ง เฮาบ่ต้องยากเลยว่ามันสิบ่เกิดเพราะว่าหญ้าตัวนี้ทนแล้งทนฝนทนน้ำขังทนทุกอย่างแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็โปรตีนสูงแล้วก็รอบการตัดก็เร็วนะคะและ วิธีการปลูกนะคะก็คือเอาท่อนพันธุ์ที่เหลือจากคอกงัวเนาะมา ก็โรยซื่อๆค่ะเพราะว่าพื้นดินตัวนี้เป็นดินสวนถึงบ่ได้มีน้ำอีหยังเลยค่ะอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวแล้วเป็นพื้นที่ที่อยู่หลังคอกงัวธรรมดาค่ะผมจะเอาเศษหญ้าตรงนี้มาปลูกเพราะว่าผมเอามากองแล้วมันเกิดหลายยอมแล้วก็เลยลองก็ที่นี่ก็เลยปลูกเป็นกิจจลักษณะก็คือมีอย่างเดียวก็คืออ่าโรยไปเลยค่ะโรยโรยโรยไปเลยเพราะว่ารากของเขาเวลาออกแล้วมันจะติดกับดินงอกเองค่ะแล้วก็พื้นดินตรงนี้ชุ่มอยู่แล้วก็บ่ต้องเป็นปัญหาเลยเพราะว่าช่วงนี้ฝนลงดีแห้งนะคะก็คือมีอย่างเดียวก็คือพื้นดินนี่คือเก็บเศษไม้ออกให้ดีๆกับเศษเศษเชือกค่ะเพราะว่าเวลาหญ้าเกิดขึ้นมาแล้วเฮาสิใส่ อ่า รถตัดมันยาก แล้วก็เบิ่งท่อนพันธุ์หญ้าป๋อมนี่ก็เริ่มจะออกรากแล้วค่ะพี่น้องนะคะ วิธีการก็คือโรยธรรมดาค่ะ โรยไปเลยนะคะ โรยไปเรื่อยๆ ก็คือโรยให้ทั่วแล้วล่ะค่ะ บ่ได้จำกัดว่าอิหยังมากมาย ก็คือเป็นเศษหญ้าที่เราเหลือจั่งใดเราก็จะเอาไป อ่า ถิ้มหรือว่าจะเฮ็ดหมัก แต่ว่าหมักน่ะบ่แนะนำ เพราะว่ามันมีเศษฟางเศษไม้เศษหยังจั่งซี้นะ เราก็เลยเอาเศษหญ้าที่เหลือจากคอกงัวตรงนี้เอามาปลูกค่ะ อ่า หลัง หลังคอกงัวป๋อมนี่บ่สามารถที่จะเอารถเข็นใส่ได้ เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดกันงัวเนาะออกมาเลยนะคะ ก็เลยใช้รูปแบบวิธีการก็คือโรยท่อนพันธุ์เลยนะ แล้วค่ะหลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะ อ่า ทิ้งไว้ประมาณสิบห้ามื้อค่ะ มันจะเริ่มงอกขึ้นประมาณสิบเซนนะคะ เราจั่งเอา อ่า ปุ๋ยใส่นะคะ แต่ว่าของป๋อมนี่คือบ่ได้มีปัญหาหยังเลย เพราะว่าน้ำขี้งัวไหลมานี่เลยนะคะ แต่ว่าถามมาหลายว่างัวสิกินบ่กินค่ะ เพราะว่าตอนที่เราตัดเนี่ยคือหญ้าเรามันแห้งนะคะ สิเอาไว้กรณีฉุกเฉินค่ะ เวลาเราไปหาหญ้ายากเราก็สิตัดหลังคอกให้งัวเลยจั่งซี้นะ หน้าฝนตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่แฉะอยู่แล้วนะคะ น้ำจะ น้ำจากคอกงัวจะไหลลงมาตรงนี้แล้วนะคะ ผมก็เลย อ่า เห็นหญ้าธรรมชาติมันเกิดขึ้น ผมก็เลยว่า ผมก็เลยโยนเศษหญ้าไว้นะคะ อยู่ตรงกองมุมข้างคอกฟางเนี่ย ผมก็เลยแก้ปัญหาว่า อ่า ลอง ลองเอามา เอามาปลูกเบิ่งมันจะเกิดบ่นะคะ วิธีการน่ะง่ายแรงค่ะ คือปลูกแบบมักง่าย เว้าง่าย ปลูกแบบมักง่ายบ่มีการไถการหยังเลยค่ะ แปลง แปลงที่ เอ่อ ที่ป๋อมปลูกนี่คือเศษหญ้าล้วนๆ แล้วคือที่นี่ป๋อมกองไว้กองหนึ่งประมาณรถเข็นหนึ่งนี่ล่ะ มันออกรากเต็มเลย ผมก็เลย อ่า เอามาปลูกนะคะ
หม้องใดหนาหนาเราก็เอาท่อนพันธุ์ย้ายๆออกให้มันเสมอนะคะ ขอให้วางท่อนพันธุ์เกิดเนี่ยงอกขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนกำลังลงนะคะ ผมก็อาศัยเหยี่ยวเทวดาค่ะ อ่า ได้ยินข่าวว่าเนี่ยหญ้าว่าสิเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เบิ่งท่อนพันธุ์ค่ะแก่จัดแล้วก็ออกรากในแปลงแล้วนะคะ ก็เลยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจั่งใดก็เป็นแปลงหญ้าไนส์หลังคอกงัวป๋อมแน่นอนนะคะ ผมก็เลยลองสุ่มปลูกแล้วก็เฮ็ดวิธีการเอาไอเดียให้พี่น้อง
ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่พี่น้องเฮาปลูกแล้วเนาะ ปล่อยแปลงไว้ประมาณสิบถึงยี่สิบมื้อ อ่า ความยาวของหญ้าประมาณยี่สิบเซนเนี่ย อ่า ถ้า ถ้าหดบ่ ถ้าฝนแรงๆค่ะ ฝนตกเนี่ย เอาขี้งัวมาโรยๆๆๆแล้วก็โรยด้วยปุ๋ยเคมีหลังคอก ผมบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ เพราะว่าหลังคอกปุ๋ยผมหลาย ขี้งัวไหลมานี่พอดีค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สำหรับมื้อนี้ อ่า เอาไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืม อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจเพื่อชมคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย